สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมตอนนี้มีละครนะคะของเฮียเฉินเหว่ยถิงของพวกเราซึ่งก็หล่อเตรียมรับทรัพยากรอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแกกล้ามก็แน่นๆอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ดูแลตัวเองได้ดีมากเลยสำหรับคุณเฉินเหว่ยถิงค่ะ ในเรื่องเกมรักในเงาลวงนะคะ ก็ยังถือว่าเป๊ะอยู่นั่นเอง ยิ่งใส่สูทด้วยอะไรด้วยก็คือโอ้โหค่ะหล่อเหลามากๆเลยนะคะ <laughs> ยังไม่เห็นร่องรอยความชราเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ผลงานของคุณเฉินเหว่ยถิงที่แบบถ่ายทำมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ นั่นก็คือเก้าสกุลซีซั่นที่สองค่ะก็เรียกได้ว่าต้องมีการเขียนบทละครเพิ่มเติมไปนะคะ เพราะว่าในส่วนของนิยายมันมีภาคขยายมานิดเดียวเท่านั้น แล้วมันก็แบบใช้ไปหมดแล้ว เออ ตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งแล้ว แล้วจริงในซีซั่นที่หนึ่งพวกเราก็รู้เลยว่าตอนที่เอ่อเฮียเฉินเหว่ยถิงของพวกเราออกรบเนาะ ก็ไม่มีใครรอดหรอกเพื่อนๆศึกนั้นนะคะ ตามประวัติศาสตร์ก็คือจีนก็เละเหมือนกันในช่วงนั้นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่านะคะ ว่าในตอนนี้ถึงไหนยังไงกันแล้วสำหรับซีซั่นที่สองนะคะ เก้าสกุลค่ะ เรื่องนี้นะคะ ทางด้านของเฉินเหว่ยถิงก็ยังต้องใส่ชุดนายพลอยู่นะคะ ซึ่งโอ้โหค่ะ ก็ยังเป๊ะแล้วก็หล่อเลิศสแมนตันเลยนะคะ ไม่รู้จะใช้คำพูดไหนดีนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็มีหลายๆคนที่รอคอยค่ะที่จะดูกันนะคะ ใกล้ปิดกล้องอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแล้วช่วงนี้เองนะคะ บนเวยปอ Official ของซีซั่นที่สองของเก้าสกุลเนี่ยค่ะ ก็มีการโพสต์โปสเตอร์นะคะ แล้วก็มีการปล่อยภาพนิ่งนะคะ ของนักแสดงทั้งหมด แล้วก็มีภาพเนาะตอนพิเศษด้วยนะคะ ซึ่งเป็นในตอนปิดกล้องก็มีการมอบช่อดอกบงดอกไม้กัน แล้วก็ถ่ายรูปหมู่กันนั่นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าในส่วนของการถ่ายทำเนี่ยก็คือเสร็จแล้ว แต่ว่าในส่วนของขั้นตอนหลังการผลิตเนาะก็ต้องเอาไปทำการตัดต่อใส่ฟิลเตอร์นะคะ ต้องไปดูความเรียบร้อยอีกก็คงอีกอีกสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ พวกเราก็จะได้ดูโน่นเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบหก นั่นเอง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูตัวอย่างที่เป็นแบบตอนพิเศษตอนปิดกล้องอะนะคะ เพื่อนๆสามารถจะเข้าไปที่เวยปอ Official ของเรื่องนี้ได้ค่ะ เก้าสกุลซีซั่นที่สองนะคะ โอ้ย จะบอกได้เลยว่าดูไปก็นั่งแบบ ถอนหายใจไปเพราะว่าเฉินเหว่ยถิงนั้นยังคงหล่อเหลาในชุดทหารแล้วก็นางเอกนะคะ อย่างคุณเฉินเหยาแล้วก็คุณหวังอี้ถิงค่ะ ก็สวยสะกดใจเลยนะคะ ในชุดมีทั้งชุดที่เป็นทหารด้วย แล้วก็ชุดที่แบบเป็นสาวหวานในยุคของสาธารณะนะคะ สาธารณรัฐ หรือว่ายุคของรีพับลิกันนั่นเองค่ะผู้ที่เขียนนวนิยายต้นฉบับนะคะ คุณหนานไผ่ซานซูนะคะ ก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เขาก็บอกว่าในเรื่องเก้าสกุลเนี่ย เขา ได้แบบเอามาเชื่อมโยงนะคะ ก็คือเรื่องราวที่เชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเอามาเข้าด้วยกัน แล้วก็จะเน้นนะคะ ในภาคนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของความแค้น แล้วก็ความรักค่ะ ระหว่างเก้าสกุลนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ระหว่างเก้าสกุลนี้มีสกุลไหนที่เคยแบบรักกันบ้าง แล้วก็หักอกกันมาบ้างนะคะ รวมถึงช่วงเวลาที่คลี่คลายมากมายที่จะเอามาเติมเต็มช่องว่างนะคะของซีรีส์เอามาต่อๆกันนั่นเองค่ะ เพราะว่าในซีซั่นแรกนั้นก็เรียกได้ว่าสร้างมาแบบคือพอดีตอนนั้นน่ะคุณเฉินเหว่ยถิงก็มีผลงานมาเรื่อยๆคู่กันกับคุณเจ้าลี่อิงถือได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะสนิทกันขนาดไหนก็ขนาดที่ว่าคุณแม่นะคะของคุณเฉินเหว่ยถิงนั้นโอ้ยทำกับข้าวกับปลานะคะมาที่กองถ่ายเอามาให้เจ้าลี่อิงได้ทานเลยนะคะคือแบบ enjoy มากเจ้าลี่อิงก็ทานเก่งด้วยอะไรด้วยนะคะก็ถือได้ว่าแหมทำแฟนๆในช่วงนั้นต่อเรือกันกิ๊ดก๊าดเลยนะคะเพราะว่าแสดงซีรีส์ร่วมกันหลายเรื่องแล้วทีนี้พอมาในเรื่องนี้นะคะสิไอ้เก้าสกุลเนี้ยค่ะจริงๆแล้วบทของนางเอกนะคะคือมีนิดเดียวเท่านั้นมีนิดเดียวนะคะแต่ว่าด้วยความที่สนิทกันคุณเจ้าลี่อิงก็แบบเออมามาเล่นให้ด้วยแล้วก็คนที่เลือกนางเอกเองก็คือคุณเฉินเหว่ยถิงด้วยนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงมิตรภาพดีๆของพวกเขานั่นเองแล้วก็โอ้โหค่ะเออคุณเจ้าลี่อิงมาแบบว่ามีเสน่ห์มากเลยถ้าเพื่อนๆจำซีซั่นที่หนึ่งได้นะคะคือมาชินเย่เออมาแป๊บเดียวแต่ว่าทุกคนแบบรู้สึกอยากจะเห็นฉากเธอมากขึ้นมากขึ้นนะคะแต่ก็อย่างที่บอกเนาะก็เราเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในเวอร์ชันละครจะให้ตัวละครของนางเอกของพวกเราเนี่ยจบแบบไหนเพราะว่าตอนที่พระเอกนั้นส่งนางเอกขึ้นรถไฟอ่ะนางเอกไม่ยอมกลับปักกิ่งนะคะนางเอกก็ลงเออกลับมาอยู่ที่เมืองฉางซาเช่นเดิมนั่นเองค่ะจริงๆแล้วในในนิยายก็จะบอกเราเป็นในๆอยู่แล้วนะคะว่าก็คือทุกคนน่ะเสียชีวิตหมดนั่นเองแต่ทีนี้พอมาเป็นละครอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะแล้วพอดีว่าซีซั่นที่หนึ่งของเก้าสกุลก็ประสบความสำเร็จนะคะเป็นอย่างดีค่ะเพราะฉะนั้นซีซั่นที่สองก็ต้องตามมานะคะส่วนทางด้านผู้ที่มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรมามีบทบาทมากขึ้นก็จะเป็นสกุลอื่นบ้างนะคะก็เราก็จะได้เห็นการมีเจิ้งซุนซีมาด้วยนะคะแล้วก็มีตระกูลฮัวตระกูลฮัวก็ต้องมีทายาทเป็นผู้หญิงนะเพื่อนๆผู้หญิงสวยๆนะคะเดี๋ยวเราก็รอดูกันได้ค่ะนี้จากที่นี้นะคะเราก็จะได้เห็นว่าทางด้านของคุณเฉินเหว่ยถิงรับบทเดิมนะคะนั่นก็คือพ่อใหญ่จางนั่นเองค่ะจางฉีซานค่ะร่วมมือกับนะคะอูเหล่าโกซึ่งรับบทโดยเจิ้งซุนซีนะคะในซีซั่นที่สองจะมีบทบาทมากเลยแล้วก็ฮั่วเซียนกูค่ะมารับบทนี้โดยคุณเฉินเหยานะคะเพื่อไปไหนล่ะก็ไปนู่นเลยนะคะสำรวจสุสานโบราณค่ะพร้อมกับการมีส่วนร่วมในปฏิสัมพันธ์ของฝ่ายต่างๆเพราะว่ามันก็มีศัตรูศัตรูจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นเข้ามาแล้วเนาะในสมัยนั้นนะคะแล้วก็พระเอกของพวกเราก็เป็นพ่อใหญ่จางก็เป็นระดับนายพลแม่ทัพกันเลยทีเดียวก็ดูแลที่นี่เอาไว้นั่นเองค่ะ ในไอ้ตัวของซีซั่นที่สองนี้นะคะเขาบอกว่าเนื้อเรื่องจะมีความเข้มข้นมากเลยแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครมีการเขียนให้มีความซับซ้อนยิ่งขึ้นในระหว่างเก้าสกุลนะคะแต่ก็อย่างที่บอกเนาะเน้นสกุลไอ้นี่ด้วยนะสกุลจางสกุลอูนะคะอูเหล่าโกแล้วก็มีสกุลหัวเนี่ยนะคะจะเป็นตัวนำเรื่องเลยนะคะสาม สามสกุลด้วยกันแต่ว่าก็จะได้เห็นตัวแทนของทั้งเก้าสกุลค่ะนี่ด้วยทีมงานสร้างสรรค์ดั้งเดิมนะเขาบอกว่าใช้ทีมงานดั้งเดิมจากซีซั่นที่หนึ่งเลยเขาก็บอกว่ารับประกันคุณภาพการผลิตแล้วก็นักแสดงก็แหมระดับเขาบอกซูเปอร์สตาร์ค่ะนำทีมโดยเฉินเหว่ยถิงเจิ้นซุนซีนะคะเฉินเหยาหวังอี้ถิงนะคะแล้วก็ยกระดับนะคะยกระดับเรื่องนี้ไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งพวกเขาก็มีความคาดหวังกันแบบนี้นะคะเฉินเหว่ยถิงนั้นนะคะผู้ได้รับฉายาว่าพ่อใหญ่จางค่ะเป็นพระพุทธเจ้าที่ถูกเลือกมานะคะมีความคุ้นเคยกับบทบาทของจางฉีซานเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นออร่าแห่งความเด็ดขาดของความเป็นขุนศึกหรือความใส่ใจในรายละเอียดอย่างพิถีพิถันนะคะเขาก็แสดงได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวค่ะแม้จะผ่านมาหลายปีมากแล้วนะคะแต่ว่าเฉินเหว่ยถิงในชุดทหารก็ยังคงเป็นโอ้โหเทพเจ้าอยู่ดีค่ะรัศมีออร่าแววตานะคะเป็นตัวละครจางฉีซานที่น่าหลงไหลมากๆรวมทั้งกิริยาของเขามีความไฮโซหล่อเหลานะคะเรียกได้ว่าทุกอย่างเหมาะมากเลยนะคะลงตัวเป๊ะเลยค่ะเจิ้งซุนซีนะคะผู้รับบทเป็นอูเหล่าโกค่ะก็เป็นบรรพบุรุษของอูเสียนะคะซึ่งเป็นพระเอกในอีกหลายๆซีซั่นที่พวกเราได้ดูมาเนาะก็เหมาะกับบทนี้มากเลยสำหรับเจิ้งซุนซีนะคะบุคลิกเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความรู้อ่ะคือรู้กว้างขวางทำให้เขาสามารถถ่ายทอดตัวละครที่มีความสง่างามแบบบัณฑิตได้อย่างเชี่ยวชาญทีเดียวค่ะเพื่อนๆอย่าลืมไปดูตัวอย่างแล้วก็ดูภาพโปสเตอร์ภาพนิ่งนะคะเราจะได้เห็นคุณเจิ้งซุนซีแต่งกายในยุคแบบยุครีพับลิกันนะคะยุคสาธารณรัฐแล้วก็อุ้มสุนัขตัวเล็กเอาไว้ด้วยค่ะก็ถ่ายทอดแก่นแท้ของตัวละครออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะในเรื่องนี้นั้นโอ้โหเดินเรื่องไปคู่กันค่ะคือเจิ้นซุนซีนั้นจะติดตามไปกับทางท่านพ่อใหญ่จางนะคะไปด้วยกันคู่นี้บอกแล้วไม่ต้องมีนางเอกก็ได้ <laughs> ไม่ต้องมีนางเอกก็ได้นะคะมีเจิ้งซุนซีมีเฉินเหว่ยถิงค่ะจบได้ค่ะแล้วก็นักแสดงนะคะมากฝีมือครั้งสองคนก็จะมอบประสบการณ์นะคะผ่านเลนส์มาให้เราดูกันก็คิดว่าน่าจะมีความความสนุกเนาะน่าจะสนุกกว่าในซีซั่นที่หนึ่งเพราะว่าซีซั่นที่หนึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยก็คือคู่หูของทางผู้ที่สนิทกับทางเฉินเหว่ยถิงนะคะในเรื่องที่เป็นจางฉีซานเนี่ยชีวิตเขาแบบโอ้โห ภรรยาเสียชีวิตเร็วไง มันก็เลยมีบรรยากาศของความอึมครึม ความเศร้าๆตลอดเวลา แต่ว่าพอเดี๋ยวซีซั่นที่สองมาจับคู่กับอู๋เหล่าโกอย่างเจิ้งซุนซีนะฮะ ทั้งคู่จับมือผจญภัยตระกูลอู๋อ่ะเพื่อนๆชอบพาไปลุยสุสานกันนะคะ ส่วนทางด้านของนางเอกของเรื่องนะคะ ให้กำลังใจหน่อยแต่งชุดแบบสาธารณรัฐแล้วก็สวยมากค่ะ ก็คือคุณเฉินเหยาแล้วก็คุณหวังอี้ถิง หวังอี้ถิงนี่ออร่าดีมากเลยนะเพื่อนๆ แอดหวานคิดว่าในอีกแบบสักปีนึงหรืออะไรเงี้ยอาจจะได้เป็นนางเอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆแบบหลายๆเรื่องเลยนะคะ ก็รอรอติดตามแล้วกันสำหรับคุณหวังอี้ถิงค่ะ ส่วนสำหรับคุณเฉินเหยาเธอเป็นนางเอกเรื่อยๆมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ฝีมือการแสดงของเธอดี แล้วก็ช่วงนี้ก็ยิ่งผอมมากขึ้น ผอมมากไปอีกนะคะ ซึ่งแอดหวานเคยทำคอนเทนต์มาแล้ว คือคนจีนน่ะเขาทำคอนเทนต์บนหน้าบันเทิง แอดหวานก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็รูปถ่ายที่นักข่าวหรือว่าชาวเน็ตเขาเห็นคุณเฉินเหยามาก็คือผอมจริงๆเพื่อนๆเออผอม ผอมมากเลยนะคะ เส้นเอ็นขึ้นหมดละอ่ะนี่ก็ในเรื่องนี้นะคะ คุณเฉินเหยาได้รับบทนางฟ้านะคะ หัวฝูหัวฝูอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ได้ใส่ชุดกี่เผาด้วยนะคะ ผู้หญิงตระกูลหัวต้องสวยเลิศค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ นอกจากนี้แล้ว นอกจากดารานำแล้วเนี่ยก็ยังมีนักแสดงหน้าเดิมนะคะ อย่างผู้อาวุโสหรือว่านักแสดงอย่างเช่นคุณฉีเจิงซีมารับบทเป็นผู้แซ่เออนะคะ เออเย่หงมานะคะ แล้วก็เวอร์ชันใหม่ เออเป็นเวอร์ชันใหม่ <laughs> แล้วก็มีนักแสดงเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อย่างอันเยซีแล้วก็เฉียนลู่มาปรากฏตัวในในซีซั่นที่สองของเก้าสกุลด้วยนะคะก็จะช่วยเพิ่มนะคะเนื้อเรื่องของซีซั่นที่สองของเก้าสกุลให้มีความกว้างขึ้นแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็ดูด้วยตาเปล่าก่อนนะคะเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็ถ่ายทำเสร็จแล้วเหลือขั้นตอนกระบวนการหลังการถ่ายทำนะคะก็ขอให้ยังคงรักษามาตรฐานการผลิตเอาไว้แบบระดับสูงเอาไว้พวกเราก็รอแหละเนาะเออความหวังความหวังของพวกเราคือได้ดูละครดีๆนั่นเองค่ะแล้วก็รอชมมิตรภาพระหว่างตัวละครทั้งสามสกุลหลักนะคะน่าจะประทับใจมากๆค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะท่านใดที่ชอบแนวดำดินแบบนี้นะคะไปสำรวจสุสานกันเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะคะแอดหวานชอบมากนะแนวนี้นะดูดูทุกเรื่องเลยนะคะ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ